สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ 100%ชนิดเข้มข้น ปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับพบกันเป็นประจำสำหรับรายการดีมีสาระเกี่ยวเรื่องของสุขภาพเรื่องของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บของบุคคลทั่วไปที่อยากจะรู้อยากจะดูแลเรื่องของสุขภาพแก้ไขปัญหาสำหรับตัวเองครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากกับเบต้ากลูแคนก่อนอื่นขอแนะนำสักนิดหนึ่งก่อนครับเป็นผลิตภัณฑ์จากผู้สนับสนุนรายการเรานะครับเป็น สารจำกัดวัชพืชนิวเคไดฮะอยู่ด้านหน้านี้ครับคือเป็นอินทรีย์ 100% ครับฉีดพ่นนะครับหญ้าทำลายหญ้าได้ทุกชนิดเรียบไม่มีเหลือนะครับปลอดภัยสำหรับคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับเป็นสินค้าซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็มีผู้ใช้นะครับมากพอสมควรก็มีการจะนำเข้ามาในการประชาสัมพันธ์ในรายการเรื่องของเกษตรแนวใหม่แล้วก็มาอยู่ในรายการของ Fit to You ครับยังไงก็ติดต่อตามเบอร์นะครับผู้ที่สนับสนุนรายการเราครับเข้าสู่เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บครับวันนี้โรคมะเร็งต่อมลูกหมากกับเบต้ากลูแคนจะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านพบกับนะครับนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับคุณหมอณัฐีรื่นกินครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณหมอครับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากกับเบต้ากลูแคนโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นยังไงฮะมันอยู่ตรงไหนของผู้ชายฮะ
ครับมะเร็งเกี่ยวกับตัวลูกหมากก่อนนะครับ
ครับลูกหมากฮะ
บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าลูกหมากนี่อยู่ตรงลูกอัณฑะ
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันอยู่ข้างในถ้าเกิดเวลาจะตรวจเนี่ย ต้องใช้มือล้วงเข้าไปทางทวารหนักนะครับ
อ๋อคุณอยู่ข้างในทวารหนักเลยฮะ
ใช่อยู่ติดกับทวารหนักเลย
ครับมันมีโอกาสเสื่อม
มีตามอายุนะครับอายุใช้งานของเรานะครับก็
ฮะ
ส่วนมากแล้วจะเป็นกับพวกที่มีอายุ
ครับ
สูงแล้วนะครับ 50ขึ้นไปนะครับที่จะตรวจพบเจอ
ฮะ ครับ คำถามเลยครับคุณหมอ
ครับครับ
มะเร็งต่อมลูกหมากครับมีอาการอย่างไรบ้างครับมีอาการอะไรบ้างฮะ
อาการที่แบบจะบ่งบอกนะครับก็คือเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะโดยเฉพาะเลยนะครับ
ฮะ อ๋อ
ปัสสาวะเนี่ยไม่สามารถจะปัสสาวะได้
ครับ
เหมือนปกตินะครับเช่นปัสสาวะ
ครับ
ไม่แรงนะครับแล้วก็มีอาการเบ่งนานปัสสาวะขัดบางครั้ง
อืม โอ้ ครับ
มีเลือดออกมาทางปัสสาวะด้วยนะครับ
อ๋อมีเลือดออกมานะฮะคุณหมอครับ
ครับกลางคืนก็จะมีอาการปัสสาวะบ่อย
อืม
ถี่กว่า
ครับ
คนทั่วไปนะครับ แล้วก็มีอาการปวดนะครับแล้วในระหว่างถ่ายปัสสาวะนี่จะมีอาการปวด
นะ ปวดด้วยฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้มันมีปัญหาต่อระบบการแข็งตัวของอวัยวะเพศไหมครับ
ส่วนมากคนที่
ที่บอกว่านกเขาไม่ขันนกก็อะไรพวกนี้มันมีส่วนไหมฮะเรื่องโรคต่อมลูกหมากเนี้ย
ครับ ก็จะต่อมลูกหมากก็จะ เกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันไปด้วยนะครับสมมุติว่าเรามี
อ๋อ ครับ
เพศสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บปวดซึ่งพอมีอาการเจ็บปวดแล้วมันก็ทำให้หมดอารมณ์ไป
มันปวดเวลามันเป็นแล้วมันปวดตรงไหนบ้างฮะคุณหมอ
ใช่ครับมันก็ปวดตรง
ปวดช่วง
บริเวณช่วงอัณฑะเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีการ
ลำตัวมีไหมฮะลำตัวปวดลำตัว
ลำตัวก็มีครับปวดต้นขาหน้าขานะครับมีอาการปวด
อืม เขาเรียกมันเป็นคือเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันยังไม่เป็นมะเร็งใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับเขาเรียกว่า
มันอักเสบ
ต่อมลูกหมากโตก่อน
อ๋อมันจะโตก่อน
ใช่ครับต่อมลูกหมาก
อ๋อโตกว่าปกติใช่ไหมครับคุณหมอ
คือพอ ต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะติดกับช่วงกระเพาะปัสสาวะด้วยพอมันโตเนี่ยมันก็จะไปบีบให้กระเพาะปัสสาวะทำให้เราปัสสาวะลำบากอะฮะ
ครับ อืม
ท่อปัสสาวะนะครับท่อทางเดินปัสสาวะมันก็จะตีบ
อ๋อ ครับ
ทำให้เวลาเราเบ่งเนี่ยมันก็เลยจะมีอาการปวด
ความเสี่ยงฮะคุณหมอข้อต่อมาฮะความเสี่ยงของโรคต่อมลูกหมากครับมีอะไรบ้างฮะความเสี่ยง
เสี่ยงนะครับ
ครับ
เรายังสามารถที่จะพบกับบุคคลที่อายุน้อยก็สามารถจะพบได้แต่น้อยนะเรื่องความเสี่ยงแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น
อืม อายุนะ
อายุเป็นหลักเลยนะครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอที่จะมีโรค
ส่วนใหญ่แล้วอายุอยู่ในวัยเกษียณแล้วครับ 60 65นะครับประมาณนี้
อ๋อ 60ขึ้นไป นะฮะ
ส่วนอายุต่ำกว่า45นี่ก็พบได้นะครับแต่จำนวนน้อย
ครับมันเกี่ยวกับเรื่องของภายในเป็นกรรมพันธุ์ครอบครัวไหมครับคุณหมอเรื่องมะเร็ง
กรรมพันธุ์นี้มีส่วนครับเกี่ยวกับ
ครับ
คำว่ามะเร็งนี่ส่วนมากแล้วจะเกี่ยวโยงไปถึง
อ๋อ
กรรมพันธุ์เป็นหลักด้วยนะครับประวัติครอบครัวถ้ามีพ่อมีพี่ชายมีลุงป้านะครับเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากโอกาสที่เราจะได้รับ
ครับ
พินัยกรรมชุดนี้มาก็มีส่วนนะอาจารย์
ครับอาหารการกิน
อาหารการกินนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มีการรับประทานอาหารพวกเนื้อสัตว์มากๆนะครับส่วนมากนี่จะทำให้เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะแล้วก็ต่อมลูกหมากนี่ทำงานแรงขึ้นมีความผิดปกติมากขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับถามต่อมาเลยครับคุณหมอถ้าไม่มีอาการเนี่ยเราจะรู้ได้ไงนะในการตรวจเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตรวจ เราจะตรวจยังไงฮะมันมีอะไรเขาเรียก
ถ้าไม่มีอาการนะครับก็
จะรู้ได้ไงว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคุณหมอ
สมมติว่าอาจารย์มาพบผมที่โรงพยาบาลก็จะ
ฮะ
มีความสงสัยว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นต่อมลูกหมากโตหรือเปล่า
ครับ
ก็จะมีขั้นแรกเลยก็จะมีการ
อืม ครับ
ล้วงเข้าไปนะครับในช่องทวารเพื่อคลำดูว่าต่อมลูกหมากโตผิดปกติหรือเปล่า
อ่า
ส่วนต่อมานะครับเมื่อมีอาการ อย่างที่ว่าแล้วแต่อาจจะไม่มีอาการโตก็ต้องไปตรวจเลือดนะครับวัดค่า
ครับ อ๋อตรวจเลือดนะคุณหมอครับ
ครับมันจะเป็นค่า PSA นะครับ
อ๋อตรวจเลือดนี่เขาเรียกว่าทำศัพท์ภาษาทางการแพทย์
ครับ
เรียกว่า PHA
PSA นะครับ
โอเคครับ
ครับผม
มันยังไงฮะพอไปตรวจแล้วหมอถามต่อเลยฮะ
ครับ
มันจะอยู่สภาวะยังไงฮะหมายถึงว่า
คือค่าปกตินะครับบางแห่งก็
PSA เนี่ยมันจะ เลือดเนี่ย
0 ถึง 4นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็
อ๋อ
ถ้าเกิน10นะฮะ4ถึง10นี่จะอยู่ในค่าปกติถ้าเกิน10
อ๋อ
ขึ้นไปนะครับตัวเลขที่เกิน10ขึ้นไปก็จะมีแนวโน้มในการที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
โอ้มะเร็งต่อมลูกหมากก็คืออย่างที่บอกมีอาการขัดอักเสบติดเชื้อเริ่มมีติดเชื้อปัสสาวะมันเป็นเชื้อไวรัสด้วยไหมฮะตัวนี้
ปัสสาวะอักเสบ ใช่ ไม่ครับไม่ครับเป็นการผิดปกติของอวัยวะเราเลย
ต่อมลูกหมากอักเสบ อ๋อของอวัยวะเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของเซลล์
ใช่ครับ
ในต่อมลูกหมาก
ใช่ครับ
นะครับมันก็จะยังไงให้มันโตขึ้นมันจะแล้วเนื้อมันเป็นไงให้หมอเขาเรียกมะเร็งนี่หมายถึงว่าเนื้อมันเสียหรือว่าไงฮะต้อง
มันก็จะมีเนื้อร้ายไปเกาะ
ครับ
ที่ต่อมลูกหมากของเรานะครับ
ถามต่อเลยครับคุณหมอครับต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะกลายเป็นมะเร็งได้ไหมมะเร็งต่อมลูกหมากคือต่อมลูกหมากเนี่ยนะคือเข้าใจเหมือนต่อมอะ
ครับ
เหมือนลูกหมากรถยนต์เนี่ยนะคุณหมอเปรียบเทียบอย่างนั้นถูกไหมมันจะมีลูกหมากสำหรับคอยอะไรต่างๆจะคล้ายกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็คือคำถามก็คือว่ามันจะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือไม่
ครับ ครับ
ก็คือหมายถึงว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันโตแล้วเนี่ยนะหมอมันโต แล้วมันจะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไหมครับ
ครับในอนาคตครับสามารถที่จะ กลายเป็น
ครับ
มะเร็งต่อมลูกหมากได้นะครับเพราะมันจะมีการอักเสบเรื้อรังนะครับ
อืม อืม
คือการอะไรที่เราปล่อยให้มีการอักเสบเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นอวัยวะใดเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งในอวัยวะนั้นสูงครับเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดเราไปตรวจแล้วพบว่ามี อาการนะครับ
ฮะ
คุณหมอวินิจฉัยว่าเรามีอาการเป็นต่อมลูกหมากโตเพราะฉะนั้นต้องรีบให้การรักษา
รักษาเนี่ยมันจะหายขาดไหมคุณหมอมันเป็นยังไงฮะ
ถ้าเกิดเป็นในระยะแรกๆนะครับระยะต้นนะครับก็รักษาหายขาดครับ
ครับ หายขาดได้
ใช่ครับ
วิธีการครับหมอวิธีการที่จะดูแลในการรักษาอย่างไรบ้างฮะมันเป็นยังไงมี
ก็คือ ขั้นแรกเลยนะครับนอกจากคุณหมออาจจะให้ยาเพื่อให้ปัสสาวะพร่องปกติแล้ว
ครับ อ๋อยาปฏิชีวนะก่อน
ใช่ครับต่อมาก็อาจจะ
อืม ครับ
ทำการมีการผ่าตัด
อ๋อผ่าตัดนี่แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนเลยครับเพื่อให้ดู
นะเป็นเรื่องที่จะเอาออก
ครับเป็นการผ่าตัดแล้วก็ต้องดูแก้ไข
อ๋อครับ
ตรงเฉพาะจุดนะครับการที่สองก็คือการฉายรังสี
อืม ใช้รังสี
ครับใช้รังสีในการรักษา
อ๋อใช้รังสีแล้วต้องให้คีโมด้วยไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
ครับ ก็ตอนนี้ก็ยัง
ใช้แสงอย่างเดียว
ฉายแสงอย่างเดียว
ใช้แสงไปเพื่อทำลายอะไรฮะเพื่อ
ฉายแสงเพื่อให้ทำลายเซลล์มะเร็งตัวนั้น
ให้มันยุบลง
ใช่ครับ
มีไหมครับคุณหมอวิธีการ
ก็คือให้ฮอร์โมนเพศนะครับน่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับในการ
ฮอร์โมนตัวไหนครับคุณหมอ อ๋อ เสริมสร้างเข้าไปใช่ไหมฮะ
เสริมสร้างเข้าไปแล้วก็ควรจะติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดอย่านิ่งนอนใจนะครับสมมติเราผ่าตัดไปแล้ว
อ๋อ
อย่าคิด
มันมีระยะเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดมาตรวจพบแล้วในระยะที่1ที่2 เนี่ยก็สามารถจะรักษาหายขาดได้นะครับ
อ๋อ ครับ อืม
โดยเฉพาะ โรคมะเร็งทั่วไปส่วนมากถ้ามาตรวจพบในระยะ1 2เนี่ย
ครับ
จะส่วนมากจะรักษาหายขาดได้นะครับ
อืม ผ่าตัดก็คือเหมือนกับทั่วๆไปเปิดหน้าเปิดหลังแหวะออกมาดึงลูกกระทะออกมาตัด
ใช่ครับใช่ ครับบางทีก็มีการเปิดหน้าท้องนะครับ
ครับ
ครับผม
ตัดออกไปเลยครับคุณหมอต่อมลูกหมากไม่ต้องมีกันแล้ว เป็นไงฮะ
<laughs> ผลข้างเคียงเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการแข็งตัวของอวัยวะเพศอีกนะครับ
หมดเลยหมดสภาพเลย
ใช่ครับ ความเป็นชายนะครับ ถ้าอวัยวะเพศเรา
ครับ
ไม่แข็งเนี่ย ก็หมดสภาพเองครับ
คือผ่าตัดแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่หมอบอกเมื่อกี้ก็คือการ
ครับ
ผ่าตัดเปิดบาดแผลเปิดตรงไหนก็แล้วแต่เพื่อจะเอาออกมานะครับแล้วก็หลังผ่าตัดนะคุณหมอผลข้างเคียงอย่างที่คุณหมอบอกไม่แข็งตัว
ก็ ครับ ครับผม แล้วก็มีการปัสสาวะ
อ๋อ
เล็ดนะครับ อาจจะปัสสาวะราดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อืม ครับ
คุมไม่อยู่นะครับ ประมาณ 1-2 เดือนหลังจากการผ่าตัดแล้วก็
อืม
อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น
ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะมันไปรวมถึงอย่างนี้ด้วยนะหมอนะมันไปรวมเรื่องของหนึ่ง
ใช่ครับ
เรื่องของอวัยวะเพศสืบพันธุ์เราด้วย
ใช่ครับ
เรื่องของความแข็งตัว
ครับ
เรื่องของอารมณ์ทางเพศด้วย
ครับ
เรื่องของการปัสสาวะ
ครับ
จะไปไหนมาไหนนี่มันก็ไม่สะดวกถูกไหมครับคุณหมอครับต้องพกอะไรนะคอมฟอร์ต100
ถูกครับ ครับ
พกไปด้วย
ครับ
นะบางทีมันเล็ดมันรอด
อ๋อบางทีต้องใส่เขาเรียกอะไรแพมเพิร์สผู้ใหญ่
โอ้อย่างนี้ดูตลกไม่ได้เลยคุณหมอ
ครับ
มีโอกาสเล็ดนะหัวเราะนี่
ครับ
เล็ดโอ้เสียหายเลย
<laughs> เสียหายเลยครับ
เลอะมากๆคนก็มองบางทีไปหน้าไปเดินไปไหนมาไปไหนมาไหนเนี่ยไปนั่งแล้วเล็ดออกมาปัสสาวะเล็ดออกมาเลอะกางเกงนี่
<laughs> มันก็
เขาก็มองว่าอะไรเลอะ
ครับ
มันก็มองดูไม่ดีหาว่าเป็นคนที่หื่นอีกนะว่าใช่ไหมมันได้หลายอย่างนะคุณหมอมันเลอะเป้ากางเกงอะ
ครับมันก็ <laughs> ใช่ครับ ครับ
อะไรน้ำอะไรออกมามันดูแล้วมันก็น่าเกลียดเอาละครับคุณหมอครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับมะเร็งต่อมลูกหมากนะฮะกับ
ใช่ครับใช่
เบต้าคูแคนเนี่ย มันจะเป็นยังไงแล้ววิธีการจะดูแลสุขภาพเริ่มจากต้นนะรักษาตั้งแต่ตอนแรกเลยดูแลจากครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นอย่างไร ช่วงนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับพักสักครู่ครับ